สวัสดีครับเพื่อนๆก็คืออันนี้เป็นอีก งานหนึ่งนะฮะไอ้ ผ่าท่อ อะไรวะ CB ป่ะเขาเรียก
CB 500X ครับ
CB 500X เป็นตัวทัวริงนะฮะก็อันนี้จะ ก็ได้ผ่าแล้วผมไม่ได้ผ่าขั้นตอนการผ่าแต่ว่าอันนี้ผมจะติดตั้งแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะเทสเสียงให้ฟังว่า ผ่าแล้วมัน เสียงมันประมาณไหนอันนี้เป็นผ่าเป็นสูตรของผมเองนะครับก็คือ ที่ผมเคยคิดเคยทำไปอ่ะ ก็เดี๋ยวลองดูให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองแล้วก็ก่อนที่จะฟังเทสนะครับอันนิดนึงก็คือใส่หูฟังแล้วก็ กดหูฟังให้สนิทอ่ะคือมันเสียงมันจะสมจริงประมาณ 90% ก็ เดี๋ยวจะเทสให้ฟังนะฮะเดี๋ยวติดตั้งก่อน ว่าเสียงมัน จะประมาณไหน ให้มันอยู่นอกอยู่ไหนวะจำไม่ได้ ลืมถ่ายเสียงเดิมไว้ให้ฟัง
คลิปเสียงเดิมผมก็ไม่มีด้วยนะ
ไม่แต่เขารู้นะคนขี่อะไรเอ๊ะเขาก็รู้เลยว่า เสียงเดิมเป็นไง ตัวนี้ผมจะทำแบบว่า เปลี่ยนจากที่มันเป็นฝา นั้นทำเป็นยิงรีเวทนะครับเผื่อแล้วก็ เผื่อเวลาใยแก้วหมดเราก็สามารถเจาะเอานี้แล้วก็อัดใยแก้วเองได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะฮะจากที่มันเป็น2รูเราจะปิดให้เหลือรูเดียวเป็น2นิ้วนะครับ คือ2นิ้วเนี่ยเสียงมันจะบึ้มหน่อยแต่ว่าสูตรผมคือไม่เน้นแป๊ดนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นแบบสูตรที่ทำอยู่มันจะเป็น เสียงออกทุ้มถึงจะ ขับในรอบสูงๆมันก็ยังทุ้มอยู่นะครับ ไปไหนวะนี่อ่ะ
มันต้องขยับรูอะพี่ อันนี้พี่ดันขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
มันไม่มีลูกยาง
ลูกยางมันอยู่ข้างในนะพี่
อ๋อมันต้องกดลง
ต้องกดลงฮะ
เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยว เราจะมาเทสเสียงกันนะครับ ครั้งแรก ได้ไหม ไม่ได้ถ่ายตอนแรกไว้เนาะ ต้องเร่งไหม ไม่ค่อยดังเท่าไหร่วะ
แต่เสียงออกเป็นแบบ
เป็นลูกหว่าใช่ไหม
ได้
ลองเร่งอีกเร่ง
แมสเดิม
ฮะ
เสียงมันแมสอะไรไม่แมสอ่ะ
เอาดังกว่านี้ไหม
ว่า
พอดีละโอเค
ผมไม่ได้อยากได้ดังไงผมแค่
แต่ว่ามันโอเค ตามที่คิดเลยใช่ป่ะ ตอนแรกเสียงมันเป็นยังไงวะ
เสียงมันออกเป็นลูกแหละแต่มันจะ อะไรอะเสียงมัน soft มันเบาๆ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บกว่านี้หน่อยนี่ เอาแผ่นปิดออกเห็นไหมมันจะมีแผ่นปิดอยู่
อ๋อ กระทุ้งออกเลยเหรอ
กระทุ้งออกเลยหาแป๊บหาอะไรก็ได้แย่กระทุ้งออกเลยเพราะว่าพี่แต้มไว้แค่4 จุด
คือถ้าอย่างนี้ก็คือมันระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิมนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเรา
คราวนี้เราจะมาเทสกันนะครับเดินเบาก่อนนี่ อันนี้เดินเบาแล้วก็เร่งหนัก โอเคเลยได้อ่ะ เอา <laughs> เบิ้ลนังนะ มาเดี๋ยวผมจะเทสให้ฟังนะครับ <laughs> แต่รถสูงจังวะ เดี๋ยวกลับรถก่อนไม่ได้ ถ่ายเดินเบาพอ โอเค อันนี้ เฮ้ยเสียงมันกว่าเก่าเยอะ โอเคเลยอ่ะ มันได้เสียงที่ ทุ้มมีมิติขึ้นนะครับแต่ว่า มันไม่ดังเกิน ประมาณว่าไปอุทยานได้สบาย โอเค